สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยทาง YouTube Channel หนึ่งหกแปดเก้าห้า ตัวเลขพารวยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องฝากคำเตือนสักนิดนึงนะเป็นเพียงการคำนวณ สถิติย้อนหลังนะครับไม่มีผลต่อการออกรางวัลงวดต่อไปนะครับจงใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้มาเจอกันในสูตรเด่นล่างนะครับเด่นล่างเทียบชนนะครับแล้วก็จะ มี แก้ไขนะครับสำหรับสมาชิกที่คอมเมนต์เข้ามาเนาะบอกสูตรหลักหน่วยล่างผิดหรือไม่สูตรหนึ่งสูตรสาม นะครับแอปทบทวนสูตรให้แล้วนะ ก็มีแค่สูตรที่หนึ่งเท่านั้นเองนะ ที่ผิดพลาดไปส่วนสูตรที่สามนี่ถูกต้องแล้วนะ อ่า อ่าก็ลองไป คิดดูใหม่นะคิดดูใหม่นะอ่าแอดทบทวนสูตรให้ก่อนเลยแล้วกันนะ สูตรหลักหน่วยล่างที่บอกมาว่าสูตรที่หนึ่งเนี่ย ผิดพลาดไปแอดได้วิเคราะห์ดูทบทวนสูตรแล้ว มีหลักตรงหลักสิบ บนนี้ บวกเพิ่มขึ้นไป นะครับตรงนี้นะ อ่าต้องขออภัยแอดขีดไม่หมดนะ อ่าทบทวนสูตรแล้วตรงนี้อ่า อ่าบอกกล่าวขึ้นเข้ามาได้นี่แก้ไขให้แล้วนะ ก็มีแค่นี้แต่ตัวเลขเนี่ยถูกต้องแล้วเพียงแต่ว่าขีดไม่ครบแค่นั้นเองนะ ส่วนสูตรที่สามนี่แอดวิเคราะห์คำนวณดูสูตรแล้วทบทวนแล้วเนี่ย ยังเดินอยู่นะ อ่าก็ลองดูดีๆเพราะว่าตรงนี้มันมีบวกคงที่ด้วยนะแอดอาจจะลืมอ่า สมาชิกอาจจะลืมบวกนะครับเพราะว่าแอดทวนดูแล้วมันถูกต้องนะถูกต้องนะ นี่หก บวกหก เนี่ย สี่ สามสิบสอง อ่าหกบวกหกก็เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่นะสี่เป็นแปดเห็นไหม ตรงนี้สี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกใช่ไหมล่ะ อ่าหกบวกห้าก็เป็นหนึ่งนะครับ นี่ไม่ต้องบวกเพราะว่า เป็นสิบอยู่แล้วหนึ่งบวก สี่ก็เป็นห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกเห็นไหมถูกต้องไหมอ่าหกเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่อ่าถูกต้องนะ อ่า ตรงนี้ก็ บวกนี้ขึ้นมาก็ ไปไล่ดู ถูกแน่นอนอ่าว่าแอดทบทวนสูตรแล้วเนาะอ่าเข้าใจกัน ทีนี้มาว่ากันในสูตรเด่นล่างนะครับมาเทียบกับชุดนี้ ว่าชุดไหนที่น่าสนใจบ้างนะ สูตรเด่นล่างนี่ แอดก็ ทบทวนสูตรแล้วค่อยลงให้นะ อ่าต่อไปก็จะพยายามทบทวนสูตรให้แล้วค่อยลงบางทีอาจจะ มีผิดพลาดในการที่ขีดผิดขีดถูกบ้างแต่ว่าตัวเลขที่ลงให้นี่ ตรงตามสูตรแน่นอนนะครับอาจจะขีดไม่หมดก็ได้เนาะแต่ว่านี่แอด ดูแล้ว ก็ ถือว่าไม่พลาดนะเด็กเด่นล่างนี่ เด่นล่างสามสิบกว่างวดเนาะ สูตรแรกนี่ ได้เลขคู่นะสูตรนี้เป็นสูตรคู่คี่ก็ได้สองหกแปด วิธีการคำนวณ ก็ตามขีดอันนี้สี่อันนี้ห้าขีดนะครับนี่ อันนี้เป็นเป็น ห้าขีดอันนี้เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอันนี้หกขีดเนาะ สี่ หก ยี่สิบสี่นะ อันนี้สี่ ห้า ยี่สิบนะครับอ่าก็ได้สอง หก แปดบวกสามหกที่นะ สูตรต่อมานี่สามสิบเจ็ด สามสิบแปดงวด ได้เจ็ด แปด สอง นะเด่นล่าง สูตร ที่สามใช้สามสูตรสูตรนี้ได้เก้าศูนย์หกนะ อ่าก็ดูตามขีดอันนี้ห้าขีดนะ ก็จับคู่ชุดถ้าสูตรไม่พลาดได้เจ็ดคู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดคู่ชุด ทีนี้มาดูตัวเลข มีอะไรบ้างที่เทียบชนกับสูตรปักหลัก แปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หก สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หกแล้วก็หก เจ็ด ถ้าสูตรปักหลักเทียบชนกันเห็นเห็นเลยนี่ก็คือชนที่เลข แปด ศูนย์ ตรงนี้ แปด ศูนย์แล้วก็สอง ศูนย์ ตรงนี้ชน อ่า แล้วก็ อ่าแปด หกแล้วก็สอง หก สี่คู่ สี่คู่ นะครับถ้าเป็นตรงๆก็อยู่ตรงนี้ อันนี้สูตรตรงๆเลย แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด หก สอง หก ก็จะเด่นอยู่แค่สี่คู่นี้ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับพิจารณากันดูนะ ว่า น่าสนใจ คู่ไหน สี่คู่นี้ก็ไม่มากมายอะไรนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าชอบศูนย์ ก็จะเล่นแปด ศูนย์ สอง ศูนย์ถ้าชอบหกก็จะเล่นสอง สอง หกแล้วก็แปด หกแค่นั้นเองนะ อ่า ก็น้อยลงน้อยลงถือว่าน้อยลงสำหรับตัวเลขสองตัวล่างก็ มีคลิป สั้นๆแค่นี้คงไม่เพิ่มเติมให้แล้วเนาะเพราะว่า ก็ถือว่าน้อยชุดแล้วสี่ชุดนี้สี่คู่ชุดส่วนตัวชอบ งวดนี้แอดชอบอ่า จะให้ชอบจริงๆนะ ชอบศูนย์นะชอบศูนย์ อ่าแต่ว่าไอ้สองหกนี่ตรงกับบ้านเลขที่แอดอาจจะมีลอตเตอรี่ติดไว้ดู สักหน่อยแล้วก็ ไปเน้นที่แปดศูนย์แล้วก็สองศูนย์เนาะ อันนี้แล้วแต่ใครจะชื่นชอบเนาะนำไปใช้งานนะครับอันนี้บอกกล่าวกันก็ถือว่า ครบนะแก้ไขสูตรให้เรียบร้อยนะครับขอท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนวันนี้สวัสดีครับ